สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับ เช้านี้ก็กาแฟดำเหมือนเดิมนะ เป็นทิปิก้านะครับ เพิ่มเติมนิดนึงวันนี้นะ เมื่อวานไปร้านชำในหมู่บ้าน เจอขนมในวัยเด็กนะ ตาหนวดเนี่ย น่าจะชอบกันหมดนะ สมัยก่อนนะครับ ตอนนี้รู้สึกแพ็กเกจจิ้งเขา กระทัดรัดน่ารักดีนะ เทียบกับสมัยเราเด็กๆมันยาวๆนะ กินแล้วก็หยุดไม่อยู่นะ นึกถึงตอนเด็กๆก็หยุดไม่อยู่นะ ยาวๆก็หมดเหมือนกันนะ โตขึ้นนี่ถ้าเกิดกินเหมือนตอนเด็กๆนี่ก็คง หยุดไม่อยู่อีกเหมือนกันนะ วันนี้เลยกินกับกาแฟดีกว่า โกงนิดนึง ปกติจะไม่ค่อยเติมของหวานนะ ถ้าเพื่อนไม่หิ้วของเข้ามาให้ตอนเช้าอะไรเงี้ย จะปกติจะเป็นกาแฟดำอย่างเดียวนะครับ จะไม่เติมพวกน้ำตาลเข้าไปเลยนะ เพราะ เราก็จะ อดให้เพราะว่า เข่าเจ็บไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากๆนะ ขึ้นมาเป็นหลายสิบโลแล้ว ก็แต่วันนี้รู้สึกอยาก Good old day ซะหน่อยนะ กินขนมวัยเด็กกันหน่อยดีกว่า แผ่นเล็กๆกรอบๆบางๆนี่ตัวร้ายเลย หยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ มีความสุขนะครับ ตื่นมาเช้าๆสดชื่นนะครับทุกคน กาแฟหอมๆ อยากทำอะไรก็ทำนะครับ ทำให้เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ตัวเองนะ มีความสุขกับทุกๆวันนะครับ มอร์นิ่งครับ